วีโร่โดน buff เข้าเซิร์ฟไทย อัปเดตล่าสุดมีฮีโร่ตัวไหน buff nerf เข้าเซิร์ฟไทยบ้างไปชมกันค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของเจมิงนะคะ โดน buff อีกแล้วค่ะ ในส่วนของเจมิงนะคะ ก็จะ buff skill หนึ่งและก็ skill สองนะคะ เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังเวทให้แก่เพื่อนร่วมทีมก็แรงขึ้น แค่นั้นยังไม่พอนะคะ skill ที่สองนะคะ เพิ่มเกราะลดเกราะทั้งเวทและกายภาพอ่ะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็นยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงฮีโร่ใหม่อีกตัวนะคะ
ยี่สิบ มา
นั่นก็คือพี่วีโร่เฮ้ยไม่ใช่ฮีโร่ตัวนี้เข้านานแล้ว พี่วีโร่นะคะจะโดน buff ที่ skill สามนะคะ การยกเลิก skill นะคะจะลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การ slow ตัวเองนะคะ เมื่อใช้ skill สามนะคะจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้วีโร่นะคะวิ่งเร็วขึ้น ก็หวังว่า buff ขนาดนี้คงจะมีคนเล่นนะคะ มาในส่วนตัวถัดมานะคะ ที่โดน buff ก็จะเป็นในส่วนของน้องเออโร่ในส่วนของเออโร่นะคะจะโดน buff ที่ skill ติดตัว เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ต่อ stack นะคะจาก สองเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น สามเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cooldown skill สองนะคะจะลดลงจาก สิบเอ็ด วิปรับใหม่เป็น สิบ วินาทีก็ลดลง หนึ่ง วิมาในส่วนตัวที่ไม่สมควรโดน buff นะคะ นั่นก็คือฮายาเตะนะคะ โดน buff ที่ skill สองจาก cooldown แปด วิถึง หก วิปรับใหม่เป็น หก วินาทีทุกเลเวล เท่านั้นยังไม่พอนะคะ การใช้พลังงานก็ลดลงนะคะ จาก หนึ่งร้อยสิบ เหลือเพียงแค่ เก้าสิบ มาในส่วนพี่หมึกของพี่กายหงิดกันบ้างนะคะ ตัวละครนี้ก็โดน buff เช่นเดียวกัน ในส่วนของพี่หมึกนะคะโดน buff skill หนึ่งนะคะ damage แรงขึ้นนะคะ จาก สามร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดร้อยสามสิบห้าบวก ศูนย์จุดแปด เอ ดี นะคะปรับใหม่เป็น สี่ร้อย ถึง แปดร้อยบวก ศูนย์จุดแปด เอ ดี เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เกราะเพิ่มขึ้นนะคะ skill สองจาก ห้าร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดสี่เจ็ด เอ ดี ปรับใหม่เป็น ห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บวก ศูนย์จุดห้า เอ ดี บอกเลยว่าหมึกเกลื่อนเซิร์ฟแน่ มาในส่วนน้องรูอี้ของเรานะคะ ที่จะมี skin ก็โดน buff เช่นเดียวกันฮันแน่ skin ระดับสูงแน่นอนแบบนี้ ในส่วนของน้องรูอี้นะคะ จะโดน buff ที่ skill หนึ่งนะคะ ความเสียหายครั้งแรกนะคะ เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบห้า ถึง สองร้อย บวก ศูนย์จุดสอง เอ พี นะคะ ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปด เอ พี แล้วก็ครั้งที่สองนะคะ ก็แรงขึ้นนะคะ ปรับเป็น สี่ร้อย ถึง เก้าร้อย บวก ศูนย์จุดเจ็ดสอง เอ พี มาถึงตัวสุดท้ายกันบ้างนะคะ เป็นตัวเดียวที่โดน nerf เข้าเซิร์ฟไทยเดี่ยวๆเลยนั่นก็คือน้องซิปของเราแต่ว่าก็ nerf ไม่เยอะหรอก ในส่วนของน้องซิปนะคะโดน nerf skill สองนะคะ การยกเลิกขณะอมนะคะ จากเดิมจะลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เหลือเพียงลด cooldown แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาดีๆมันแทบไม่ต่างอะไรเลยนะ ก็ยังโดนแบนเหมือนเดิมแน่นอนถ้าปรับแบบนี้ แล้วทุกคนเราชอบการปรับแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ